ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้เริ่มต้นกันด้วยการตรวจสอบสภาพอากาศในประเทศจีนครับฝนที่ตกลงมาติดต่อกันหลายวันทำให้หลายเมืองในจีนประสบกับอุทกภัยครั้งใหญ่นะครับมีประชากรเดือดร้อนมากกว่า 1.6 ล้านคนครับ พายุและฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทั่วประเทศยังคงก่อให้เกิดน้ำท่วมอย่างหนักนะครับซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต 6 รายและสูญหายอีก 2 คนโดยเฉพาะในเมืองฉงชิงทางภาคตะวันตกเฉียงใต้มีประชาชน 62 คนนะครับติดอยู่ใต้อุโมงค์ทางด่วนนานหลายชั่วโมงมณฑลอันฮุยทางภาคตะวันออกเฉียงใต้มีนักเรียนหลายพันคนต้องหยุดเรียนกลางคันหลังจากที่มีน้ำท่วมเข้ามาภายในหอพักมณฑลหูเป่ยภาคกลางพื้นที่นาจำนวนมากต้องจมอยู่ใต้น้ำเพราะเขื่อนกั้นน้ำพังทลายด้านเลขาธิการศูนย์บัญชาการควบคุมอุทกภัยและบรรเทาภัยแล้งแห่งรัฐมั่นใจนะครับว่าทางการยังรับมือกับน้ำท่วมใหญ่ในครั้งนี้ได้และบอกด้วยนะครับว่าโครงการรับน้ำของจีนหลายโครงการเช่นเขื่อนสามผาที่กั้นแม่น้ำแยงซีในมณฑลหูเป่ยช่วยลดและชะลอไม่ให้เกิดน้ำท่วมขั้นรุนแรงได้ขณะที่ CCTV ระบุนะครับว่าจีนมีแนวโน้มต้องเผชิญกับฤดูน้ำหลากครั้งใหญ่ในเดือนหน้าและเดือนนี้สิงหาคมนะครับก็ยังคงที่จะต้องรับมือกับอุทกภัยครับแต่ในขณะที่ทางการยืนยันนะครับว่าพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ขั้นเลวร้ายครับ ในขณะที่สภาพอากาศในจีนก็มีผลเชื่อมโยงกับลักษณะอากาศในประเทศไทยนะครับก่อนหน้านี้ที่มีการคาดการณ์กันนะครับว่าฝนจะถอยล่นกลับไปยังบริเวณของพื้นที่ประเทศจีนครับแต่ปัจจุบันนั้นยังคงเคลื่อนตัวอยู่ช้าๆนะครับก็จะทำให้พื้นที่ในบริเวณของประเทศไทยยังคงต้องเผชิญกับลักษณะอากาศที่จะมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับโดยเฉพาะในบริเวณของพื้นที่ทางภาคเหนือกับภาคอีสานครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวจากพายุดีเปรสชันมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่ประเทศเวียดนามและบริเวณของพื้นที่ประเทศลาวเข้ามาสู่บริเวณของพื้นที่ทางภาคอีสานและภาคเหนือนะครับจากที่ก่อนหน้านี้คาดการณ์ว่าจะมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่ภาคกลางครับก็เลยทำให้พื้นที่บริเวณของภาคเหนือนั้นนะครับมีฝนตกลงมาเป็นปริมาณที่มากดังปริมาณน้ำฝนสะสมที่สะสมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับอย่างที่แม่แจ่มเชียงใหม่นั้น105 มิลลิเมตรครับส่วนที่พื้นที่บริเวณของจังหวัดน่านครับ138 มิลลิเมตรครับส่วนในพื้นที่จังหวัดตราดนั้นครับมีฝนตกหนักติดต่อกัน 5 วันแล้วนะครับทำให้ปริมาณน้ำฝนสะสมนั้นเป็นปริมาณที่มากก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยส่วนที่พังงานะครับอิทธิพลจากมรสุมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็จะอ่อนกำลังลงครับแต่ยังคงส่งผลทำให้พื้นที่ระนองพังงาครับมีฝนตกลงมาอย่างหนักครับทำให้พังงานั้น 128 มิลลิเมตรเป็นปริมาณของน้ำฝนที่สะสมครับปริมาณน้ำฝนที่เป็นจำนวนมากทำให้ภาพที่เกิดขึ้นก็คือเกิดน้ำท่วมในบริเวณต่างๆรวมถึงน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดน่านนครนายกและบริเวณของพื้นที่พังงานะครับโดยเฉพาะที่เชียงใหม่นั้นเกิดน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มลงมาในหลายพื้นที่นะครับก็ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนซัดหมู่บ้านแล้วก็ทำให้สะพานขาดนะครับส่วนที่บริเวณของพื้นที่จังหวัดนครนายกครับน้ำตกก็มีเป็นปริมาณที่มากครับก็ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและสะพานขาดเช่นเดียวกันครับในพื้นที่พังงาครับต้องปิดน้ำตกลำปีครับหลังจากที่มีน้ำป่าไหลหลากลงมาจากเทือกเขานะครับโดยเฉพาะบริเวณของเทือกเขา ไม่มีสถานีตรวจวัดฝนนะครับประชาชนก็จะต้องหมั่นสังเกตสีน้ำนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมในการระมัดระวังเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ไม่เหมาะกับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะน้ำตกนะครับในขณะที่พื้นที่ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนที่จะตกลงมาในค่ำคืนวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางด้านภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนยังต้องเฝ้าระวังต่อนะครับพื้นที่ทางด้านภาคอีสานก็ต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันจันทบุรีและจังหวัดตราดยังคงมีฝนตกครับพังงาภูเก็ตกระบี่ก็ยังคงมีฝนตกและยังคงต้องเฝ้าระมัดระวังคลื่นลมแรงไปอีก1วันครับขณะที่อากาศในกรุงเทพมหานครก็ยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์กันว่าฝนจะลดน้อยลงแต่ปรากฏว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงปลายสัปดาห์นี้ครับยังคงมีฝน60%ของพื้นที่โดยส่วนมากแล้วก็จะเกิดในช่วงของบ่ายถึงค่ำอิทธิพลนั้นก็ยังคงเกิดจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แม้ว่าจะมีกำลังอ่อนลงนะครับยังคงต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าหลังวันที่3เป็นต้นไปจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำอีกระลอกจากบริเวณของทะเลจีนใต้มาปกคลุมก็จะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นอีกครับ และปิดท้ายกันที่การตรวจสอบสภาพอากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับ ภาคเหนือมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งภาคอีสานมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งภาคตะวันออกมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งภาคกลางมีเมฆมากฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆมากฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆมากฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรครับ และทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ